เที่ยวสี่คู่ ให้ท่านไปรอที่ต้นทุน เหลือนอกนั้นร่วมพิธีเปิดครับ เรือทุกลำร่วมพิธีเปิด เวลานี้ เรือลำใด ไม่ให้ความร่วมมือกับกองบริการ จะตัดค่าชักลาก หนึ่งพัน บาท ครับเรียนเชิญครับเรือทุกลำครับร่วมในพิธีเปิดครับเชิญครับ อยู่ที่กองบริการเดี๋ยวนี้เลยครับ เพื่อรอท่านประธานครับ ส่วนเรือ สี่เที่ยว ครับเรือสี่เที่ยวตามตารางเครื่องหมายดอกจันครับ เที่ยวที่ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ให้ไปรอที่ต้นทุนครับ ส่วนเรือนอกนั้นครับไหลลงมาครับเป็นแถวยาว เรือเพชรวาลินครับ เรือเจ้าภาพ ทำให้เป็นตัวอย่างครับ เชิญครับ เรียกแล้วลงครับ เรียกเรียกแล้วลุกครับ ครับเอาฝีพายเอาฝีพายลงมาเท่าที่จะมาได้ เออ เชิญเชิญขยับมาชิดตลิ่งเลยครับ อ่า ชิดตลิ่งชิดฝั่งนะครับขอบคุณครับเรือเพชรวารินครับ เรือมารยาทงาม เรือเจ้าปู่ปกป้องนครเทวี อ่าอะไรอีกกันเนี่ย เรือ หงเหินฟ้า ขอเชิญครับที่กองบริการครับร่วมในพิธีเปิดครับส่วนเรือบัลลังก์ทองและเทพนารายณ์ นะครับก็ไปรอที่ต้นทุนนะครับปล่อยให้ท่านประธานได้รับชมครับปล่อยเวลาไหนเดี๋ยวจะแจ้ง และในขณะนี้นะครับตรงบริเวณ หน้า เวทีประดิษฐานถ้วยรางวัลพระราชทาน นะครับมีขบวนฟ้อนรำการประกวดแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ส่วนพี่น้องที่เดินขบวนมาร่วมในขบวนพาเหรดวิถีชีวิต ให้ท่านไปประจำจุดประจำที่ของท่าน แต่ละอบต อบตอยู่ท้ายสุดครับมีรูปเรือหงส์มาด้วยครับอบตอะไรครับอบต กระโพ ไปอยู่ประจำจุดประจำที่มีเต็นท์รองรับอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้กำลัง ประกวดการฟ้อนรำ ขบวนวงดุริยางค์ครับจากโรงเรียนบ้านบัวโคก ไม่ทราบว่า ติดขบวนอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เชิญครับมีปัญหาอะไรรีบบอกครับ
พี่น้องครับอีกสักครู่เดียว งานประเพณีแข่งขันเรือยาวครับชิงถ้วยพระราชทานปีนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ รอท่านประธานในพิธีนะครับกำลังเดินทางมา ใกล้จะถึงบริเวณงานแล้วนะครับ นี้ก็มีขบวนฟ้อนรำ มาจากสิบอบต นะครับแล้วก็สองเทศบาลครับกำลัง ประกวดในด้าน ความสวยงามนะครับในทางด้านนาฏศิลป์ ฟ้อนรำให้พี่น้องได้ชมสายหูสายตาสดๆครับพี่น้องครับ แต่ละ เทศบาลแต่ละตำบลนั้นนะครับก็งัดเอา นะครับ ลีลานะครับในเรื่องของนาฏลีลา ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับเรื่องของท่ารำ นะครับเรื่องของ การสร้างสรรค์ครับทำให้เกิด ความสดชื่นแจ่มใสครับสำหรับงานฟ้อนรำ ในการประกวดฟ้อนรำในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ชาวอำเภอท่าตูมเรา ได้จัด การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสำหรับปีนี้ครับ ก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับไม่แพ้ปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ผู้ชม ก็หลั่งไหลนะครับมาจากทั่วสารทิศครับ ถือว่างานประเพณีปีนี้ พี่น้องเราก็ยังยึดถือ นะครับ วัฒนธรรม สายน้ำ นะครับงานประเพณีแข่งขันเรือยาวของเราสำหรับปีนี้อย่าง นะครับเหนียวแน่นรักษาไว้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เอาจารย์คมสวัสดีครับท่าน นะครับพบกับพี่น้อง
นะครับถือว่าเป็นภาพใหม่นะครับ การแข่งเรือของเราวันนี้ก็จะลืมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าท่าน ผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าตูมของเรานะครับ
ครับ
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพระมหากรุณาธิคุณ
เอา
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกพระองค์นะครับได้พระราชทานถ้วยรางวัลให้กับการแข่งเรือในวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของพี่น้องชาวอำเภอท่าตูมนะครับ
เกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรี
เออเอาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการภูมิพันธ์จันเพ็ญ พร้อมกับวงดุริยางค์ครับอยู่ด้านหลังเวทีเมื่อกี้มองไม่เห็นไม่ขานไม่กล่าวครับทำให้เราตกใจไปหมดเลย พี่น้องครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับที่ เดินทางมาถึงณบริเวณแล้ว นะครับที่เห็นเห็นกันอยู่ครับตอนนี้ท่านประธานมาแล้วนะครับ นางรำของเทศบาลครับเชิญครับ ด้านหน้าเวทีเลยครับนางรำเทศบาลครับเชิญครับ นางรำของเทศบาลครับเชิญครับ ใครใครคุมนางรำเทศบาลนะ อ๋อ ท่านผู้ว่ามา ที่มาแล้วนี่คือลำบากหน่อยปีนี้ท่านกิติลีอุดมท่านท้องถิ่นอำเภอ อย่างเงี้ยดูแลสิบ อบต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคนท้องถิ่นลำบากอย่างเงี้ย ครับที่เห็นมา ในขณะนี้ก็คือท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับคิดอะไรไม่ออกบอกสุริยะ ท่านสุริยะร่วมพัฒนาครับหรือกำนันแดง นางรำมารอพักอยู่แถวๆนี้เลยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานจะเดินทางมาถึงตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ นายนิรันดร์กัลยาณมิตร ท่านผู้ว่า คนดีของเรา นะครับเดินทางมาถึงแล้ว วงดุริยางค์นะครับ วงดุริยางค์ถ้าพร้อม ยืนรออยู่ทางด้านทิศเหนือของ เวทีเลย อ้าว